วันเดียวทุกคนผมปายครับ กลับมากับซีซั่น3กันดีกว่า ซึ่งชาวบ้านน่าจะเล่นกันไปได้สักพักหนึ่งแล้วเพิ่งกลับมานะฮะคือตอนนี้มันมีทั้งปืนต้นซีซั่นกับกลางซีซั่นมันมาหมดแล้ว ปืนต้นซีซั่นอ่ะมันมี 2 ปืนใช่ไหมก็คือ Battle Rifle กับ Sniper เดี๋ยวคลิปนี้เอา Sniper ก่อนละกันนะ กับปืน FJX Imperium นะฮะ หรือชื่อจริงที่ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีก็คือ Intervention นั่นเองคือถ้าใครที่เคยเล่นเกม FPS ออนไลน์ในไทย อย่างเช่นพวก SF PB อะไรพวกนี้ก็อาจจะคุ้นในชื่อของ c h t a g หรือ M200 แต่ไอผมเนี่ยที่โตมากับ Call of Duty อยู่แล้วก็จะจำในชื่อของ Intervention อยู่แล้ว มันเคยอยู่เว้ยที่ตอนวัยเด็กอะ่ะ ผมก็คุยเรื่องเกมมานี่แหละ แล้วไปพูดถึงปืนไอ Intervention เนี่ย พอผมพูดชื่อ Intervention ปุ๊บเนี่ย เพื่อนงงว่าปืนอะไรวะ พอผมพูดอีกทีนึง CheyTac อะ M200 อ๋อมันอ๋อเลย <laughs> เอาจริงๆนะ Call of Duty อ่ะ ถ้าเป็นสมัยผมในวัยเด็กอ่ะ มันมีน้อยคนนะเว้ยที่จะเล่นเกมเนี่ย เออ มันไม่เหมือนต่างประเทศที่แบบเด็กอายุต่ำกว่า 12 เนี่ย ถ้าพูดชื่อ Call of Duty อ่ะ เด็กมันรู้จักอยู่แล้วเว้ย <laughs> มันต่างประเทศอ่ะ แต่ในไทยเราอ่ะ มันอาจจะไม่ค่อยเล่น Call of Duty กันเท่าไหร่นะ ในวัยเด็กอ่ะ ถ้าเป็นยุคผมช่วงเด็กๆอ่ะ ส่วนใหญ่ที่เขาเล่นก็จะเป็นพวกเกม FPS ออนไลน์ในไทยนี่แหละ เออ อย่างเช่นพวก PB SF1 อย่างเงี้ย มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ปืนนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงใน Modern Warfare 2 ตอนปี 2009 อ่ะ โอ้โห Quick Scope กันมันน่ะ คือมันเป็นทั้งปืนที่แบบ อ่ะซุ่มยิงก็ได้อ่ะ Quick Scope ก็ได้อีก แล้วปืนเนี่ยมันเป็นปืนที่คนที่ตาม Call of Duty อ่ะ น่าจะรู้กันดีในเรื่องของมีม MLG อ่ะ เออไอเนี่ย Intervention เนี่ย พวก FaZe Clan OpTic อ่ะ ที่เอาไปเล่นกันในมีม MLG อ่ะ เออ นั่นแหละ เป็นกระแสอยู่พักใหญ่เลยนะเว้ย ช่วงนั้นน่ะ แต่ภาคเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันก็ยังได้ทั้งซุ่มยิงแล้วก็ Quick Scope นะ เพราะปืนเนี่ย Aim Down Sight Speed อ่ะ ไวเป็นรองแค่ SPX 80 เท่านั้นเว้ย อันนั้นคือ Aim Down Sight เร็วที่สุดในบรรดา sniper แล้ว ส่วนไอ Intervention น่ะก็เป็นรองแค่ SPX 80 เท่านั้นเอง เหมือนเดิม ถ้าเป็น sniper เดี๋ยวรอบแรกเล่นแบบไม่แต่งก่อน แล้วก็แต่งแบบเน้น Quick Scope แล้วก็เน้นซุ่มยิง มาเปลี่ยนซีซั่นกันก็ต้องเปลี่ยนชื่อ clan กันดีกว่านะรอบที่แล้ว Metallica แต่ครั้งก่อนอ่ะ ก็ปล่อยแค่ซิงเกิลไง เออ คือใจอ่ะ มีอยู่ 2 วงเว้ยที่อยากเปลี่ยนอ่ะ เอาไงดีวะ อีกวงหนึ่งก็ชอบ อีกวงหนึ่งก็ชอบ เออ ไม่เป็นไร ตั้งมัน 2 วงนี่แหละ <laughs> วงแรกเพิ่ง comeback ไปเมื่อตอนเมษา กับอีกวงหนึ่งก็ comeback ไปตอนเมษาเหมือนกัน <laughs> อ่ะ พิมพ์วงแรกก่อนเลยแล้วกันนะ เออ AP <laughs> ก็ไม่ย่อมาจาก AP นี่แหละ เพิ่งปล่อยเพลง DND ไปเมื่อตอนเมษา เอาจริงๆวงก็ 12 ปีแล้วอะคือทุกวันนี้ไม่คาดหวังว่าแบบจะทำเพลงจะดีหรืออะไรอะคือขอให้แบบปล่อยเพลงมาให้ฟังก็ดีแล้วอะ <laughs> มีไม่กี่วงนะเว้ย girl group ที่แบบอายุวงอ่ะ 10 ปีแต่ยัง active อยู่อ่ะ active ในนามวง ส่วนอีกวงนึงเนี่ยไม่เชิงปล่อยเพลงออกมาแต่อัลบั้มอ่ะออกมาเมื่อตอนเมษานี่แหละ มันก็วงเดิมนี่แหละ M72 ก็คือไออัลบั้ม 72 Season ก็ที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อเดือนเมษายนนี่แหละ ก่อนปล่อยอัลบั้มเต็มก็เพิ่งปล่อยเพลง 72 Season ไป ซึ่งก็ได้ลองฟังดูทั้งอัลบั้มและเพลงโดยรวมก็ดีอยู่อย่าง Shadows Follow ที่โคตรชอบมากๆ เพราะมันให้ feel ทาง Black Album โคตรๆที่ชอบอีกมีอะไรบ้างอะ Room of Mirrors แล้วก็ You Must Burn Sleepwalk My Life Away คือสองเนี่ยเป็นวงที่ถ้ามีใครถามว่าผมชอบฟังวงอะไร ผมก็จะตอบสองวงนี้เลยแหละ Apink กับ Metallica แต่แบบมันดูคนละทางอะไรป่ะ ระหว่าง K-pop กับ Metal อ่ะ <laughs> โอเค มาหาห้องกันดีกว่า map อะไรอ่ะ Oberon Hatchery ก็น่าจะ map ใหม่ป่ะ เออ ลืมบอกไปความลึกของกล้อง Intervention อะลึกเท่ากับไอ้นี่เลย ไอ้ Victus XMR ลึกพอๆกันเลย อ่ะ เดี๋ยว test fire rate ปืนนี้ก่อน ก็ไม่ช้าไม่เร็วเกินไป แต่ถ้าเล่นแรกๆอ่ะ ไม่น่าเหมาะ quick scope แน่ๆ <laughs> อุ้ยเห็นอะไร อุ้ย นี่ไงโผล่มา อ๋อ มันมีโผล่โอ้ย อ้า <laughs> หลังคานี่น่าจะเหมาะเล่น snipe สุดละ เห็นหัว โอ้โหโอ้โอ้ไม่ตาย ไม่ตาย ตรงไหนวะ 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 นี่ไงเห็นหัวแล้ว เห็นหัวแล้ว นี่ไงหัวไปดิ อู้เกือบตาย โอ้โห มันคือกล้องมันซูมลึกก็เป็นข้อเสียข้อหนึ่งเลยถ้าใครที่เพิ่งเก็บเวลปืนเนี่ยนะ ออกมาดิ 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 อุ้ย เล่นแรกๆนี่ก็ต้องหาที่แคมป์แล้ว โอ้ ยังไม่ทันได้หาที่แคมป์เลยโดนยิงตายก่อนละ โอ้ย snipe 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 นี่โดนไปหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง โอ้ ไม่ทันมันยิง อุ้ย อู้ นี่ไงมาข้างหลัง อู้ เฮ้ย หัวโผล่มา ระวังหัวหน่อยดิ ไม่ทันได้ยิงหรอก ข้างๆข้างๆข้างๆเฮ้ย โลงไฟฟ้าแล้วหนึ่ง นี่อีกหนึ่งไม่โดนอีก เอ้ย เข้าหัวไปดิ หัวไปก่อนนะพ่อหนุ่ม เฮ้ย โดนไปดิ เร็วเร็วเร็วเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห shotgun เอ้า อยู่ใกล้ๆนี่เอง quick scope ไปหนึ่งกลุ่ม นี่ไง อุ้ยไม่ตาย ไม่รู้อะตัวสุดท้ายของค่ายตัวข้างบนก่อนอะ สักทีเหอะ สักทีเหอะ อ้าว เสมอเฉย <laughs> ตะกี้ใครได้ kill cam ปะเราปะ เอาไม่ใช่ โอ้โห 15 ตัว เอาละมาเล่นแบบแต่งแบบแรกกันดีกว่า แบบเน้น Quick Scope เนาะเนี่ยเซตเน้น Quick Scope นะก็เท่าที่ได้ลองแต่งมาแล้วก็ลองเล่นดู ประมาณนี้น่าจะ work สุดแล้ว ต้องบอกก่อนงี้ว่าที่ไม่ตัดบาเรลเนี่ย ตัวบาเรลที่มันเพิ่ม aim down sight speed อยู่ไหนวะ อันนี้นี่ Tax Command 19 ถ้าจะตัดเอา aim down sight speed เนี่ย มันช่วยแค่ 8 millisecond เท่านั้น ซึ่งผมว่าไปเอาตัวอื่นอ่ะดีกว่า ไปลงกับเลเซอร์ ไปลงกับไอ้ Carry Handle ไปลงกับ rear grip ดีกว่า มา ตัวแรกเนี่ยเลเซอร์นะฮะตัวนี้ VLK LCR 7 มิลลิวัตต์หลักๆเอา Aim Down Sight Speed Aiming Stability แล้วก็ Sprint to Fire Speed แต่ก็เสียเรื่องที่ศัตรูเห็นเลเซอร์เราด้วย จูนของเลเซอร์นะ แนวตั้งเลื่อนไปทาง Sprint to Fire Speed ประมาณลบ 0.42 ส่วนแนวนอนก็เลื่อนไปทาง Aim Down Sight Speed สุดเลยลบ 51 อันที่ 2 Carrier Handle นะฮะตัวนี้ Field Rock Handle หลักๆเอาแค่ Aim Down Sight Speed อย่างเดียวเว้ยนะ Crouch Movement Speed ก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่าเราเน้นวิ่งแล้วก็ Quick Scope อยู่แล้ว แต่ก็เสีย Sprint Speed ด้วย จูนของ Carry Handle เนี่ย แนวตั้งเลื่อนไปทาง Sprint Speed ลบ 0.70 ส่วนแนวนอนเลื่อนไปทาง Aiming Idle Stability 0.30 อย่างที่ 3 เนี่ย Optic นะฮะ คืองี้ อย่างที่ผมบอกว่า Optic เริ่มต้นของ Intervention เนี่ย มันลึกมาก ๆ ถ้าจะเน้น Quick Scope อะผมก็เลยหา Optic ที่มันระยะสั้นลงดีกว่านะก็คือตัวนี้ Force Tag Delta 4 ก็เอากล้อง 5x5 มา แต่ก็เสีย Aim Down Sight Speed Aim Walking Movement Speed แล้วก็แสงกล้องอะที่มันจะโผล่มาหน่อยๆหนึ่งจูนของ Optic เนี่ย ก็แนวตั้งเลื่อนไปทาง Aim Down Sight Speed -3 สุดเลย ส่วนEye Position เนี่ยเหมือนเดิมเลย แล้วแต่ยังไงก็ได้ แต่ของผมอะผมเอา close อย่างที่ 4 เนี่ย rear grip ตัวนี้ Scout 40 ก็เอา Sprint to Fire Speed กับ Aim Down Sight Speed มา แต่เสีย Recoil Control กับ Flinch Resistance จูนของ rear grip เนี่ย แนวตั้งก็เลื่อนไปทาง Aim Down Sight Speed สุดเลย-1 ส่วนแนวนอนก็เลื่อนไปทาง Sprint to Fire Speed สุดเหมือนกันลบ 0.45 อย่างสุดท้ายเนี่ยโบนะตัวนี้ FJX Blast ก็เพิ่ม Rechambering Speed มา แต่ก็เสีย Rechambering Accuracy ด้วยโบมันไม่มีจูน <laughs> โอเคปะนี่แหละเซตเน้น Quick Scope ของผมที่แต่งแล้วรู้สึกโอเคสุดละปะหาห้องกันดีกว่า ทารักอีกแล้ว เจอกันบ่อยนะแบบนี้เนี่ย ทารักอ่ะ เดี๋ยว test fire rate ก่อนละกันนะ หลังจากใส่ตัว Rechambering Speed ก็ไวขึ้นกว่าแบบตะกี้นี้หน่อยนึง โดน โตโถเอ้ยเจอแต่ละตัวอยู่ไกลๆทั้งนั้นเลย เอ้ย เออ ส่วน aim down sight ปืนนี้ปึ๊บ นี่ ไวอยู่นะ เนี่ย หลังจากแต่งแล้วก็จูนแล้วเนี่ย นี่ไปดิ เฮ้ย ตัวหนึ่งเอ้ย หลัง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 ห้องนู้นเหรอ อุ้ย โอ้โห หลังอีกตัว เฮ้ย จากไหนเนี่ย อุ้ย ไม่ อุ้ย กระโดด โคตรโหดกระโดดยิง อุ้ยเข้าหัวไปหนึ่ง เอ้ยไม่โดน เออเอาโล่ยิงโล่ก่อนยิงโล่ก่อน นี่อ่ะยืนอยู่ข้างๆยืนนิ่งๆก็เสร็จดี เฮ้ยลืมไปภาคนี้มันไอ้ cancel reload ไม่ได้ มันต้องรอชักกระสุนก่อน โอ้โหโคตรเกลียดไอ้ระบบไอ้ state reload เลย ต้องมานั่งแบบใส่กระสุนก่อน ชักกระสุนก่อนถึงจะ ไอ้เนี่ยยิงได้อะคือบางอย่างมันก็ไม่ต้องสมจริงขนาดนั้นก็ได้ปะวะ เฮ้ย เอ้ย นี่เป็นโอ้ย ตะเกียข้างบนก็มี ไอ้ขวาก็มี แต่เซตเนี่ยจะว่าไปมันก็เล่นระยะกลางได้เหมือนกันนะ เอ้ย ไม่โดนเหรอ หัวไปดิพ่อหนุ่ม โดน เอาจริงถ้าเล่น snipe อ่ะ perk High Alert คือโคตรมีประโยชน์อ่ะ โอ้โห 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 สองตัวเลยเหรอ ตัวเดียวไม่เอา ผมขอสอง แตก เฮ้ย เลเซอร์ใครวะ เจอเจ้าของเลเซอร์แล้วหนึ่ง อีกตัวนึง เจออีกหนึ่งเหลือสองนัดอะ นอนอยู่นี่อีกหนึ่ง โอ้ ตายก่อน ใครก็โอ้โหเมื่อกี้เรื่องจากไหนอะมันโผล่มาแน่ มันโผล่มาแน่ไอตัวข้างหน้า โผล่มาแน่ โผล่มาแน่ เอ้ยเอ้ย อ้าว โอ้ โอ้ยสะบัดโดนพอดี อ้าไม่โดน ไม่โดน เออ โดนแล้ว โอ้ย อ๋อ ไม่ได้มาทำอะไรตรงเนี้ย อ๋อ ปีนมาพอดี เอ้ย นี่ไงหนึ่งตัว นี่โอ้ย อ้า โดนไปดิ เออ หลังเสาช่วยไว้นั่นน่ะ อ๋อ final kill cam ด้วย โดนไปดิ ฆ่าไป26ตัวว่ะ เออ สุดท้ายแล้ว แต่งแบบเน้นซุ่มยิง ของแต่งเปลี่ยนไปเยอะอยู่นะ แต่ที่ไม่เปลี่ยนเลยก็เหมือนเดิมเลย เลเซอร์เป็น VLK CLR 7 มิลลิวัตต์เหมือนเดิมเลย มีแค่อย่างเดียวที่ไม่เปลี่ยน ส่วนที่เหลือเนี่ย บาเรลนะ เป็นตัวนี้ Zelos 29 หลักๆคือเอาแค่ Damage Range Bullet Velo เท่านั้นเอง ส่วน Hip Fire Accuracy ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว ส่วน Bipod Mount เนี่ย คือเอามาบางทีอาจจะเอามาตั้งปืนก็ได้ให้มันนิ่งขึ้น แต่ก็เสีย Aim Down Sight Speed กับ Hip Recoil Control ที่เราไม่ได้ใช้เลย จูนของบาเรลแนวตั้งเลื่อนไปทาง Recoil Steadiness 0.15 ส่วนแนวนอนเลื่อนไปทาง Aim Down Sight Speed สุดเลยลบ 0.40 อย่างที่ 3 Carry Handle นะ ตัวนี้ Keystone Handle ก็เอา Recoil Steadiness กับ Face Resistance แต่ก็เสีย Aim Down Sight Speed ไปด้วย จูนของ Carry Handle แนวตั้งเนี่ยเลื่อนไปทาง Aim Walking Steadiness 0.97 ส่วนแนวนอนเลื่อนไปทาง Aiming Idle Stability 0.55 สุดเลย อย่างที่ 4 เนี่ย สต็อกนะ ตัวนี้ Whip 400 ก็เอา Aiming Stability แล้วก็ Recoil Control แต่ก็เสีย Aim Walking Speed Sprint Speed Aim Down Sight Speed แล้วก็ Crouch Movement Speed จูนของ Stock เนี่ย แนวตั้งเลื่อนไปทาง Flinch Resistance 3.23 ส่วนแนวนอนเลื่อนไปทาง Aiming Idle Stability 1.78 อย่างสุดท้ายก็ rear grip นะ เปลี่ยนเป็นตัวนี้ CP 60 Grip ก็เอา Aiming Stability กับ Flinch Resistance แต่ที่เสียนะก็เสีย Aim Down Sight Speed กับ Aim Walking Movement Speed จูนของ rear grip เนี่ย แนวตั้งเลื่อนไปทาง Aim Down Sight Speed ลบ 0.39 ส่วนแนวนอนเนี่ยเลื่อนไปทาง Aiming Idle Stability 0.15 ก็นี่แหละเซตเน้นซุ่มยิง คือเหตุผลที่ไม่ใส่ muzzle เพิ่มเนี่ย เพราะปืนเนี่ย Damage Range อะถ้าขนาดตัดไอตัวบาเรลออกไปเป็นตัวสั้นลงอะ Damage Range มันก็ยังดีนะ เออ ก็ยังดีอยู่แต่แค่แบบอาจจะเสีย Bullet Velo ไปหน่อย หรือถ้าใครอยากเพิ่ม Bullet Velo ก็ใส่ muzzle เพิ่มเอาก็ได้ แต่สำหรับผมอะผมว่าแค่นี้ก็พอแล้ว มันจะได้ไม่ไปเสียพวกเรื่อง Mobility กับ Handling เพิ่มอีก Optic ก็ตัวเดิมเลย มันลึกดีอยู่แล้ว มา Cave Complex โอ้ อันนี้น่าจะอัพกันใช่ไหมเนี่ย มีเครื่องบินตกแล้วก็มีไอ้บังเกอร์ตรงเนี้ย Ground War อ่ะ เดี๋ยว test aim down sight speed ของเซตนี้กัน ช้ากว่าแบบไม่แต่งหน่อยหนึ่ง แต่ก็จูนเพิ่ม aim down sight speed อะไรแล้วนะ อุ้ยโดนแต่ไม่ตาย มันนอนเลย เนี่ย อุ้ย ใครวะ คนหนึ่ง สองคนอ่ะคือ ฮัลโหล เฮ้ย หัวใคร โอ้โห ตะกี้ดงมันเลยป่ะ เออ โอ้โห ปืนโคตรทอง เอ้ย นี่ฮะ ยิงทะลุไปดิ โอ้เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ไปโดนอีก เอ้ยโอ้ย นอนเลย นอนเนียนเลย นี่ก็อีกหนึ่ง เออ ผมขอสามครับ ผมเป็นดุ๊ก ผมเป็นดุ๊ก อีกหนึ่ง มี แต่ว่ามีแน่ๆ ตัวหนึ่งและหนึ่ง มันเห็นเราแล้วนี่ไง แต่ได้วิลสันมาแล้วพ่อหนุ่ม โอ้เฮือ เดียวชาร์จเต็มๆเลย เฮ้ย ใกล้ๆใกล้ๆลงมางั้นใช้วิลสันเลยละกัน ไปเว้ย โอ้โห อะไรขาวๆเต็มหมดเลยวะเนี่ย แล้วทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย ลงไงวะ เฮ้ย ใครวะ อ๋อ เพื่อนเพื่อนเพื่อน ใช้มาไม่ได้ดูเลยว่าอยู่ข้างบน โอ้โห เสียของเปล่าเลยเนี่ย โอ้ ติดอีก โอ้โห ควันเยอะอะไรขนาดนั้นวะ เฮ้ย ใครวะ เออ ละลายลังโจรเว้ย ยิง โอ้โห โอ้โห เป็นดงเลย เป็นดงเลยพนุ่ม เป็นดงเลย ใช้ทีไม่ได้ดูเลยว่าอยู่ข้างบนลงไม่ได้ โอ้ ถ้าไม่ติดอยู่ข้างบนนะ ฆ่าไปได้หลายตัวแล้ววิลสันเนี่ย โอ้โห ไม่โดนอีก เออมาพ่อหนุ่มมาเฮ้ยมันตายไปตัวนึง เอ้ยอย่างไรก็ได้ไปตัวหนึ่งวะโอ้ โอ้ เฮ้ยตรงนี้ได้ไหมหนึ่งตัวโอ้ย Quick scope เอ้ย no scope ไปหนึ่งตัวโอ้โอ้ โอ้ stun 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 no scope ไปหนึ่งกลุ่ม โดนแล้ว โอ้โหแฟดตาย โอ้โห เออฆ่าไป24ตัว โอเค นี่แหละ Intervention นะ หรือชื่อในเกมเนี่ย FJX Imperium เอาตามตรงนะ คือปืนเนี่ย มันเป็นปืนที่ได้ทั้ง Quick Scope และเน้นซุ่มยิงตั้งแต่ Modern Warfare 2 ภาคก่อนและ สรุปก็เป็นอิสระอีกปืนหนึ่งที่ดีนะ มันสามารถเล่นแบบยืดหยุ่นได้ ใครจะไปสายซุ่มยิงก็แต่งแบบเน้นซุ่มยิง ใครเน้นสาย Quick Scope เน้นสายความคล่องตัวก็แต่งเน้นไปเลยได้หมดโอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยไปเจอกันกับปืน Coden Squall นะฮะ ปืน Battle Rifle ที่เข้ามาตอนต้นซีซั่น3โอเคนะเดี๋ยวคลิปนี้นะไปแล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้าครับผม Going Dark.